รูปนี้คือไปงานแฟนไซน์ครับที่ต่างประเทศแล้วหลังจะทำแฟนไซน์เสร็จเวทีเสร็จก็ไปวันนี้แบบหน้าผมแบบโอเคแล้วเนี่ยตัวเต็มเซลฟี่เลยใช่เราได้รูปนี้มาเป็นไงบ้างคทุกคนแล้ะแต่ภาพนี้นะครับก็ก่อนถ่ายภาพนี้แบบตอนกลางคืนก็แบบทำแบบเ a c e mask รู้สึกเลยรู้สึกเลยว่าหน้าเขาเรียบเนียนมากๆเลยรู้สึกเลย, u, ลเลยนี่แค่เห็นรูปก็รู้แล้วนะว่าใช้บานุบังกิบแน่เอนเป็นทุกคนแบบผุนเหรอทุกคนมีความสุขแนเดนทุกคนมีความสุขเพราะฉะนั้นถ้าอยากแบบเซลฟี่หนะ้าใสๆแบบนี้ห<า>ให้ทำยังไงดีฮะ<า>ต้องใช้ปา,ปานุบากิบก่อน15หปีแล้ว <laughs> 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 okay, I am okay. Sleeping mask It's uh. <laughs> a, dance, a dance. <laughs>